วันนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แปดพันหกร้อยห้าสิบหก รายครับ มีผู้เสียชีวิต แปดสิบ ราย ก็ต้องบอกว่าสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าธารน้ำใจก็ยังคงถูกส่งต่อมาอย่างต่อเนื่องครับ กับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากพิษโควิด เริ่มที่ใน เฟซบุ๊ก ของคุณตันเองนะครับ ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าดูข่าวแล้วหดหู่ ถามตัวเองว่าจะนั่งเฉยๆ หรือจะลุกขึ้นมาทำอะไร แล้วก็ผมคุณสรยุทธน้องได๋ ไดอาน่า หมอแล็บแพนด้าก็เลยคิดว่าจะปรับปรุงตึกเก่าของผม ให้เป็นศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยรอเตียงฉุกเฉิน ตึก Wedding Plaza ทางเข้า RCA ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ที่เคยใช้เปิดเป็นคลินิก น่าจะรับคนได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คน ใช้ได้ช้าสุดเนี่ย ไม่เกินต้นเดือนสิงหา หลังจากการผ่านอนุมัติแล้วจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วครับ
ทางด้านของพระเอกหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์นะคะ มีการมอบเงินช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผ่านทางเรื่องเล่าเช้านี้ ช่วยผู้ประสบภัยโควิดค่ะ โดยผู้สื่อข่าวชื่อดังคุณสรยุทธสุทัศนจินดา ได้มีการเผยผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ ว่าคุณโป๊ปเองมอบเงิน หนึ่งล้าน เข้ากับเรื่องเล่าเช้านี้ช่วยผู้ประสบภัยค่ะ
ด้านของพี่บอยแล้วก็พี่เจี๊ยบนะครับที่ก็ส่งรถพุ่มพวงเนี่ยตระเวนมอบอาหารยังชีพไปยังชุมชนต่างๆเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้วก็ช่วยเหลือไปแล้วนะครับเกือบร้อยชุมชนเลยผู้คนเนี่ยก็ได้รับมากกว่า ห้าหมื่น คนและทั้งคู่ก็ลงพื้นที่พร้อมให้กำลังใจประชาชนให้มีแรงและให้มีพลังใจสู้กับวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ต่อกันที่หนุ่มบาสสุรเดชนะคะ หรือว่าบาส เอส บี ไฟว์ ค่ะ มีการร่วมกันกับเหล่าแฟนคลับนะคะ กับโครงการบาสเด็กอ้วนชวนอิ่มท้อง ส่งมอบข้าวกล่องไปตามโรงพยาบาล รวมถึงชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนสู้และผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
นี่นะครับพระเอกหนุ่มธันวานะครับก็ส่งอาหารเพื่อตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามในช่วงเวลาแบบนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือรายนี้ครับก็ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ต่างๆที่เคารพรักที่มาช่วยสนับสนุนสมทบปัจจัยต่างๆซื้อวัตถุดิบแล้วก็ร่วมกันทำบุญรวมถึงพนักงานร้านชิมราเมงด้วยล่ะครับ
คู่รักนะคะ อย่างหมาก ปริญกับคิมเบอร์รี่นะคะ รวมไปถึงมะปรางวิราการพร้อมกับเพื่อนๆ มีการช่วยกันทำถุงยังชีพจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุดนะคะ มอบให้กับผู้เดือดร้อนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขอส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่เราจะพอแบ่งกันได้ในช่วงเวลายากลำบากนี้ค่ะ
คุณเป้วงมานะครับและภรรยาได้จัดส่งชุด พี พี อี หนึ่งร้อย ชุดไปยังโรงพยาบาลที่จังหวัดชุมพรครับส่งอาหารหนึ่งร้อยกล่องไปที่แคมป์พระรามสามอาหารหนึ่งร้อยกล่องให้แคมป์ทองหล่อแล้วก็กุนเชียงห้าสิบห่อให้กับโครงการช่วยเหลือคนตาบอดครับ
หนุ่มหน้าตีนะคะนนกุลหรือว่าชานนท์สันติสันติณธรกุลค่ะหลังจากเห็นเห็นข่าวคนไร้บ้านจำนวนมากตนเองและพี่ก็ได้ขับรถสำรวจนะคะก็เจอเรื่องสะเทือนใจเมื่อเจอคนกลุ่มหนึ่งวิ่งมาที่ท้ายรถแล้วก็ต่อคิวหลังรถรอเราลงจากรถนะคะผมพี่สาวน้องสาวได้ตัดสินใจขับรถออกไปเพื่อดูว่ามีจำนวนเยอะแค่ไหนและเราช่วยเหลือเขาได้อย่างไรทำให้เรารู้สึกผิดที่ไม่ได้เตรียมของมารู้สึกผิดที่ทำให้เขามายืนรอคาดหวังความช่วยเหลือจากเรารู้สึกแย่มากที่เราต้องขับรถออกมาอย่างนั้นแน่นอนว่าเราไปซื้อของแล้วก็ส่งให้เขาไปในคืนนั้นเลย ด้านนักแสดงตลกชื่อดังนะคะอย่างคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านเองเนี่ยก็หลังอยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนะคะได้ทำการกักตัวไป สิบสี่ วันแล้วก็ตรวจหาเชื้อล่าสุดได้โพสต์ผลตรวจรอบที่สองไม่พบเชื้อแล้วก็ทำการกักตัวต่ออีก สิบสี่ วันค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ